โอ้ยเดี๋ยวผู้หญิงตกกลับ
อีกแล้วตบอีกแล้ว ตบอีกตบอีกตบอีก
คัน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 
ไม่เป็นการแสดงนะครับไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอาสิ
มือเล็กๆ
โคตรแมนโคตรแมนที่มึง
อะไรจ๊ะ
รับรางวัลด้วยครับ
ตบหญิงเตะหมาทะเลาะกับเด็ก ทางของเขาเลย
อ้าวไม่งั้นจะรอดมาถึงทุกวันนี้เลย ก็เก่งกันแบบนี้ไง ขอบคุณมากเลยครับ เฮ้ยอย่างเงี้ยเฮ้ยน่ากลัวว่ะ
มึงกลัวอะไร
ไม่รู้มันเงียบๆไป
เดี๋ยวพี่มันมองเวงว่าติท่า พระองค์ ทำใจร่มๆไปนะ พอเป็นหญิงเขาตัวนิดเดียวไปตกก็หักครึ่งเขายุ่งใจห่า
ขอบคุณสำหรับพระป่าสามัคคี
ประป่าที่ไหนเราให้รางวัล เนี่ย โอ้โห ทางให้เป็นที่ทางให้เรียบให้ร้อย
ปฏิ
ทาง
เป็นเจ้าของรางวัลน้ำใจทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
รางวัลเจ้าเยอะจังเลยนะ ถึงข้าจะไม่ค่อยได้รางวัลมากอย่างเจ้า เจ้าก็เป็นรางวัลชีวิตข้าอยู่แล้วนะ
หยอดตลอ
โอ้ยขอบคุณเลย
หยอดเก่ง
ปากคอเลาะรั้วจริงๆ
ล้อลาย
มันพูดอย่างนี้กับนางเอกทุกคนนั่นแหละไป
พูดจริงพี่ พูดมาทุกคนเลยจริงๆผมเป็นพยาน
ถึงว่าคณะลูกฟ้าตั้งมานางเอกไม่เคยซ้ำมาสักปี
โอ้โห ให้พูดพักไปหมด
ไอ้ปากหมาหยุดพูด
มือปาก
9ก็หนีไม่รอด10มึงก็หนีไม่รอด มึงยังคิดจะหนีให้อีเรวดี
แต่มันก็ยังมีที่11ไม่ใช่หรือยังไง
มึงนี่พูด11ไฮโลสินะ มึงรู้ไหม ที่มึงหนีมา มึงทิ้งทุกข์ไว้ให้ใคร ทำไม มันเหมือนจะแรง แต่มือโป่งขนาดนี้เห็นไหม ไม่กล้าทำหรอกก็อยากถนอมเหมือนกัน
เขากลัวแฟนคลับเขาหักครึ่ง
เป็นไงพี่แมวพราวพอไหม มึงรู้ไหม
นิสัยจริงสินะ
อย่า
ตอกย้ำตลอดอ่ะ
อย่าเรียกนิสัยเรียกสันดาน
เฮ้ย ไอ้หัวหน้ากู
ขอโทษ
มึงรู้ไหมการที่มึงหนีมามึงทิ้งทุกข์ไว้ให้ใคร
นี่
มึงทิ้งทุกข์ไว้ให้สร้อยมา เพราะมึงหนีมา กูคิดว่าสร้อยมาเป็นมึง เมื่อคืน กูต้องได้กันเอง
เฮ้ย ชิบหายแล้ว มึงพูดสิ
ไม่อยู่สิได้กันเองสุดแล้วได้กันเองไม่มีใครก็ทำหรอกแบบนี้พี่เอางอพี่
นอกจากหมาเท่านั้นแหละ
กินข้าวแป๊บนึงจะกินขี้ เธอหัวเราะ
มันก็สาแก่ใจท่านแล้วไม่ใช่หรือยังไง วัวใครเข้าคอกใคร ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว วีรเสน ท่านรู้หรือไม่ มนุษย์เราเนี่ย จะว่าไปแล้ว แบ่งกันเป็นสามจำพวก จำพวกที่หนึ่ง เขาเรียกว่าสัจเทโว ถ้าเปรียบไปแล้ว เช่นสมมุติเทพ ที่จุติ ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ จำพวกที่สอง เขาเรียกว่ามนุษย์มนุษย์โส เปรียบไปแล้วเนี่ย ก็เปรียบเสมือนปุถุชนทั่วไป ที่รักสวยรักงาม แต่ไอ้จำพวกที่สามนะสิ เขาเรียกว่าเดรัจฉานโน เปรียบไปแล้ว เช่นสัตว์เดรัจฉาน ที่สังวาสกันไม่เลือกที่ การกระทำของท่านในวันนี้ มันก็บ่งบอกอยู่แล้ว เปรียบได้ ก็เหมือนไอ้สัตว์เดรัจฉาน
ถึงมึงจะด่ากูเป็น มนุษย์เดรัจฉานหนู แต่ใจกูก็มีพระสักกเทโวอยู่ในหัวใจ ฉันเปรียบเปยนะ อีมนุษย์สเปโต อีเปรตตัวเมีย
วีรเสน อยากข้ามที่
ไม่นานนัก
ทำไม
รอรับส่วนบุญได้เลย
วีรเสน
ไอ้ก๊อก
ว่ายังไงพวก มนุษย์อาโกโก้
มนุษย์